ถือว่าเป็นปีทองของออมกรณ์นภัสเลยก็ว่าได้ หลังจากที่ดังเปี้ยงนะครับจากละครเรื่องใจซ่อนรักทางช่อง 3 นะครับแสดงร่วมกับสาวหลิงหลิงคอง จนตอนนี้เนี่ยมีแฟนคลับนะครับติดตามและ support ทั้งในและต่างประเทศครับ ซึ่งออมได้ยอมรับผ่านรายการสวิตพอดแคสต์นะครับถึงชีวิตที่เปลี่ยนไปว่าอยู่ๆยอด IG ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีบางช่วงบางตอนนะครับออมได้บอกว่าตัวเองเนี่ยกลัวนิสัยตัวเองเปลี่ยนเพราะตัวเองทำงานเยอะ มักจะเจอคนแต่ spoil แต่เราจะคอยถามเพื่อนๆเสมอว่ากูยังเหมือนเดิมอยู่เปล่าวะ เวลาทำงานกลุ่มเนี่ยเราก็จะถามเพื่อนว่าเฮ้ยเรายังมีความรับผิดชอบเหมือนเดิมหรือเปล่า โดยเฉพาะเพื่อนที่เรียนป.โทด้วยกัน ก็จะคอยเช็คกับเขาว่าเฮ้ยตอนนี้เรายังโอเคอยู่ใช่ไหม ถ้ามีอะไรที่มันไม่โอเคเนี่ยก็สามารถบอกเราได้ เราเป็นคนเช็คตัวเองตลอด กลัวทำให้คนอื่นคิดว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัว จริงๆ เรื่องการอยู่ในวงการแล้วเช็คตัวเองเนี่ยเอาผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะในทุกๆวันเนี่ยที่เราดังขึ้นดังขึ้น คนรอบข้างเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะมีแต่คน spoil นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องนี้กับคนเดียวนะครับ ในหลายๆคนเนี่ยก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ และถ้าเกิดใจเราไม่แข็งแรงพอเนี่ยเราก็จะอาจจะกลายเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองได้ แต่เราเชื่อว่าอย่างน้องออมเนี่ยเขาจะน่ารักแบบนี้อยู่ตลอดแหละ คนรอบข้างอาจจะรู้ดี แฟนคลับก็จะรู้ดี ยังไงเราก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องออมการทำงานดีๆออกมาเรื่อยๆครับมาต่อกันที่1ข่าวนะครับนาทีนี้ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันแล้วนะครับกับนักแสดงสาวมากความสามารถนะครับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับที่ล่าสุดเนี่ยไปคว้ารางวัลใหญ่นะครับเวยป๋อ Shining Actor of the Year นะครับบนเวทีที่ประเทศจีนครับหลังจากรับรางวัลเสร็จนะครับใบเฟิร์นยังได้เผยโมเมนต์กระทบไหล่ซูเปอร์สตาร์จีนอย่างหลี่อี้ถง จางหลิงเฮ่อลงอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยพร้อมกับแคปชั่นว่าฉันมีความสุขมากที่ได้มาอยู่บนเวยป๋อขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุน งานนี้นะครับก็มีทั้งแฟนๆไทยและต่างประเทศเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ยินดีอย่างมากมายนะครับที่พีคไปกว่านั้นนะครับก็ยังมีกระแสคู่จิ้นใบเฟิร์นจางหลิงเฮ่ออย่างแรงไม่แผ่วนะครับหลังจากที่เคยร่วมงานนะครับจนเกิดเคมีลงตัวนะครับจนใครๆเรียกร้องอยากเห็นผลงานคู่ของทั้งสองอีกครั้งครับเอาจริงๆถ้าเกิดเราดูบนภาพเนี่ยใบเฟิร์นก็ไม่แพ้ใครนะอยู่บนเวทีอะยังไงแฟนๆก็ต้องคอยเชียร์นะครับและคอยลุ้นผลงานนะครับว่าต่อไปเนี่ยน้องจะมีผลงานอะไรที่โด่งดังต่างประเทศอีก